Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สมชัยวิเคราะห์ 5 ปม เสรีรวมไทย ล้มพรรคเศรษฐกิจไทยที่นำโดยธรรมนัส คว้าชัยเลือกตั้งซ่อมลำปาง ชี้ความต่างแนวทางหาเสียง วันที่ 11 กรกฎาคม 2565 นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook สมชัยศรีสุทธิยากร วิเคราะห์ผลการเลือกตั้งซ่อม เขตเลือกตั้งที่ 4 ลำปาง ที่นายเดชทวีศรีวิชัย พรรคเสรีรวมไทยสามารถเอาชนะนายวัฒนาสิทธิวัง จากพรรคเศรษฐกิจไทยที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นหัวหน้าพรรค ความว่า เสรีรวมไทยได้สสเขตคนแรกคือเดชทวีศรีวิชัย หรือหนานแมวที่ลำปางเขต 4 ซึ่งประกอบด้วย 5 อำเภอ คือเกาะคา เสริมงาม สบปราบ เถิน และแม่พริก โดยมีคะแนนชนะขาดในทุกอำเภอ สาเหตุสำคัญของชัยชนะครั้งนี้ ประกอบด้วยหลายปัจจัย คือ 1 เป็นแข่งระหว่างสองพรรคที่อยู่กันคนละขั้วในการเมือง คือฝ่ายค้าน พรรคเสรีรวมไทย และฝ่ายรัฐบาล พรรคเศรษฐกิจไทย โดยผู้สมัครเศรษฐกิจไทย เป็นสสเดิมของพลังประชารัฐ ที่โดนใบเหลือง และย้ายมายังพรรคของธรรมนัส 2. แนวทางการหาเสียงที่แตกต่างกัน เสรีรวมไทยใช้เดินเคาะประตูบ้านทุกหลังใน 5 อำเภอ ในขณะที่เศรษฐกิจไทยนั้นเน้นระดมคนมาฟังปราศัยและใช้เครือข่ายหัวคะแนนในพื้นที่ 3. ชื่อของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทในการจับการทุจริตการเลือกตั้งอย่างได้ผลในคราวที่ผ่านมาจนกกต.ต้องให้ใบเหลืองทำให้กระบวนการซื้อเสียงที่เคยเกิดขึ้นในอดีตไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ 4. คุณสมบัติและบุคลิกของผู้สมัครพรรคเสรีรวมไทยที่นอบน้อมใกล้ชิดประชาชนและแสดงออกถึงความสามารถในการพูดที่ประชาชนเชื่อว่าจะทำหน้าที่เป็นปากเสียงให้ประชาชนได้ 5. ทีมงานที่เข้มแข็งของพรรคเสรีรวมไทยที่แบ่งกันทำงานถึง 5 ทีมและยังมีหัวหน้าพรรคที่เดินเข้าหาประชาชนอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเช้าถึงค่ำเป็นเวลากว่า 30 วัน สุดท้ายพรรคเสรีรวมไทยขอขอบคุณประชาชนที่ให้โอกาสและเป็นเสียงสะท้อนของความอยากเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของคนไทยทั้งประเทศ ประชาธิปไตยจากปลายปากกากำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ